สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็อยู่บ้านลุงแก้วไม้เก่าเนาะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านลุงแก้วไม้เก่า มีหลายๆหลังจ้าเดี๋ยวจะทยอยลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเรื่อยๆจ้าหลังนี้เป็นหลังที่สองที่ได้พาชม บ้านหลังนี้ทางร้านก็ติดกระจกเรียบร้อยเนาะ เป็นบ้านที่มีขนาดหน้ากว้างหกเมตรคูณยาวหกเมตร ขนาดก็คือหกคูณหกนั่นล่ะจ้า มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงมีระเบียงด้านหน้าพร้อมม้านั่งมีประตูด้านหลังไว้สำหรับต่อเติม อยู่ในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทพร้อมติดตั้งฟรี บ้านลุงแก้วก็อยู่บ้านขามเปียตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม การส่งบ้านของทางร้านก็ส่งทั่วไทยยกเว้นสามชายแดนภาคใต้เนาะ ค่าจัดส่งก็เท่าที่เคยสอบถามลุงแก้วลุงแก้วแจ้งว่ามีการปรับเปลี่ยนเนื่องจากว่าค่าน้ำมันแพงขึ้น ในหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกนี่อาจจะส่งฟรีจ้าหรือว่าในระยะทางที่ใกล้เคียง ก็แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรงนะจ้าเนาะทางร้านว่าคุยกับทางร้านได้โดยตรงเลยจ้าสำหรับการจัดส่งสามารถต่อรองพูดคุยกันได้อยู่ใกล้เคียงบ่ไกลเกินไปก็ลดได้เนาะ ก็คุยกับทางร้านจะได้ชัดเจนมากกว่า ไม้ที่ทางร้านนำมาใช้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งเนาะเป็นบ้านไม้เก่า ทางร้านก็ซื้อบ้านไม้เก่ามารวบรวมไว้มาเฮ็ดเป็นบ้านหลังใหม่แบบนี้ล่ะจ้า เบิ่งรอบๆไปนำกันเนาะก่อนขึ้นไปชมภายในตัวบ้าน ข้างๆกันนี่ก็คือช่างกำลังติดตั้งบ้านทรงโมเดิร์น เฮ็ดยังบ่เสร็จเดี๋ยวเสร็จแล้วทางช่องจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะ หลังบักใหญ่เลยจ้ายกสูงก่อนอื่นเราก็มาชมหลังที่ตั้งโชว์ไว้ก่อน นี่ก็คือโซนระเบียงด้านหน้าขนาดบ้านนี่หกคูณหกเมตรนี่รวมด้านหน้านำเนาะจ้ารวมระเบียงด้านหน้าเรียบร้อย เป็นบ้านทรงจั่ว ต่อไปก็ขึ้นไปชมบนโตบ้านกันเลยจ้า ในโซนของบันไดก่อนขึ้นโตบ้านก็มีประตูน้อยไว้ให้หนึ่งชุด ขึ้นไปโตบ้านก็จะเป็นระเบียงโซนด้านหน้าระเบียงตรงนี้ยื่นออกมาประมาณเมตรห้าสิบพร้อมม้านั่ง มีมีม้านั่งยาวให้หนึ่งตัว นั่งพักผ่อนหย่อนใจเนาะ รับลมรับอากาศ หลังคานี่ยื่นออกมายังบ่เต็มระเบียงเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสามารถแจ้งต่อเติมได้ แจ้งทางร้านต่อเติมให้ได้ หรือว่าอยากได้เป็นระเบียงแดดแบบนี้ก็ได้จ้า ตามความชอบของลูกค้าเลยเนาะ แต่ว่าทางร้านออกแบบมาเป็นแบบนี้ มีประตูใหญ่ก่อนเข้าตัวบ้านหนึ่งชุด เป็นแบบบานเลื่อน สไลด์ไปทางซ้ายทางขวาจ้า สไลด์ไปอย่างละครึ่งเนาะ ทางขวาทางซ้าย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เบิ่งคลิปบ้านเก่าๆไปเนาะ ราคานี่อาจจะเป็นอีกแบบนึง แต่ว่าปัจจุบันนี้ราคาก็จะเพิ่มขึ้นจ้า สำหรับราคาบ้านนี่จะบ่คงที่ ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เนาะ สถานการณ์ปัจจุบันนี้ทางร้านแจ้งว่าค่าวัสดุแพงขึ้น ค่าน้ำมันก็แพงขึ้น ก็ต้องมีการปรับเนาะ ตามสถานการณ์ ก็แนะนำเช็คราคากับทางร้านอีกเทื่อนึงจ้า อันนี้ทางช่องนำมาฝากท่านผู้ชมเพื่อเป็นข้อมูลคร่าวๆเนาะ สำหรับท่านผู้ชมหรือลูกค้าลุงแก้วท่านใดที่ฟังคลิปแล้ว อาจจะได้ราคาเดิมอยู่จ้า ถ้าซื้อถ้ายกไปทันทีเนาะ แต่ว่าถ้าเวลาล่วงเลยไปเป็นปี ราคาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแน่เนาะ ก็เช็คข้อมูลเพิ่มเติมเรื่อยๆจ้า ทางช่องก็นำมาฝากเรื่อยๆเนาะ เพื่ออัปเดตข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆ เบื้องต้นก็เป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้เตรียมตัวเนาะจ้าเนาะ เตรียมเผื่อไว้ เราก็จะได้รู้ว่าราคาบ้านประมาณเท่านั้นเท่านี้ บ้านขนาดนี้เท่านี้ก็เตรียมตัวไว้จ้า จะได้บ่หนักเกินไป เป็นข้อมูลคร่าวๆ บ้านหลังนี้ก็มีหนึ่งห้องโถง นี่คือห้องโถงจ้า ห้องโถงนี่มีประตูไว้ให้หนึ่งชุดเป็นแบบบานเลื่อน แล้วก็มีแบบบานเปิดด้านหลังสุด เพื่อต่อเติมห้องน้ำห้องครัวได้คือกันจ้า บ้านหลังนี้บ่มีห้องน้ำเนาะ มีแต่หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องนอน แล้วก็ระเบียงด้านหน้า นี่ก็คือเป็นประตูเข้าภายในตัวห้องเป็นแบบบานเปิดจ้า เปิดออกมาข้างนอก บ่แม่นบานเลื่อนเนาะ ถ้าอยากได้บานเลื่อนก็สั่งทางร้านเฮ็ดได้คือกัน ภายในก็ยังบ่ได้บุผนังจ้า ฝ้าเป็นฝ้าไม้ ฝ้าหลุม สายไฟก็เดินไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ไผมักบ้านแบบบ่บุ แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้า หน้าต่างภายในห้องนี้มีสามชุด เป็นแบบบานเลื่อนคือกัน ขนาดของห้องนอนกับห้องโถงนี่ก็มีขนาดพอกันจ้า ขนาดประมาณหน้ากว้างสามคูณยาวสี่เมตรห้าสิบประมาณเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าขนาดบ้านรวมทั้งหมดนี่ก็หกคูณหกเมตร ตัดระเบียงด้านหน้าที่ยื่นออกไปประมาณเมตรห้าสิบ ก็จะเหลือขนาดห้องประมาณสี่เมตรห้าสิบเนาะ ห้องนอนก็กว้างสามคูณยาวสี่เมตรห้าสิบ ห้องโถงก็คือกัน สรุปบ้านหลังนี้มีขนาด หกคูณหก เมตร มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องโถง มีระเบียงด้านหน้า พร้อมม้านั่ง มีประตูไว้สำหรับต่อเติมด้านหลัง อยู่ในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท พร้อมติดตั้งฟรี ทางร้านก็เดินสายไฟไว้ให้เรียบร้อย ราคาก็พร้อมติดกระจกให้เนาะ สำหรับบ้านหลังใดที่ต้องติดกระจก สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อได้โดยตรงจ้า เบอร์ทางร้านมีไว้ให้อยู่ท้ายคลิปเนาะ สามารถติดต่อได้ แล้วก็ใครอยากไปชมเพจของลุงแก้วไม้เก่าก็ไปเบิ่งได้จ้า อยู่ในเพจ Facebook สามารถเลือกชมได้ ในส่วนช่อง YouTube ทางช่องก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอยู่เรื่อยๆเนาะ อัปเดตล่าสุดให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆ เป็นระยะระยะ ถ้าทางร้านมีบ้านหลังใหม่ขึ้นมา ทางช่องก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมทันทีจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่อง Kiwi by Family บ้านเฮานะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า